ไจฟ์ รูปแบบ เป็นจังหวะสุดท้ายที่คู่เต้นรำควรแสดง ในการใช้จังหวะซึ่งเป็นความต้องการของผู้ชม ซึ่งเป็นจังหวะและก็จังหวะ ผสมผสานกับความสนุกสนานและการใช้พลังอย่างสูง การเน้นจังหวะล้วนอยู่ที่ขาทั้งคู่ที่แสดงให้เห็นถึงการเตะและการดีดสะบัดปลายเท้า คู่เต้นรำต่างเอาใจใส่กับการเคลื่อนที่ไปรอบๆ เต้นเข้าและเต้นออกรอบจุดศูนย์กลางที่เคลื่อนไหวอยู่ การเต้นลักษณะนี้มือต้องจับกันไว้ ลักษณะเฉพาะ เอกลักษณ์เฉพาะ การมีจังหวะจะโคน การออกท่าทาง เตะและดีดสะบัด การเคลื่อนไหว ไม่คืบไปข้างหน้า มุ่งหน้าไปและมาจากจุดศูนย์กลางของการเคลื่อนไหว ห้องดนตรี เซซีส่วน4ความเร็วต่อนาที 44 บาร์ การเน้นจังหวะบนบีทที่ 1 และ 4 เวลาที่ใช้ในการแข่งขัน 1 นาทีครึ่งถึง 2 นาที หลักพลศาสตร์ ฉับพลัน ตรง และการเคลื่อนไหวที่แผ่วเบา การสื่อความหมาย สไตล์สากลของจังหวะนี้ควรแสดงให้เห็นถึงการใช้เท้าเตะและดีดสะบัด ขณะที่แบบเก่าจะใช้ส่วนของร่างกายและส่วนของสะโพกมากกว่า ปัจจุบันในการแข่งขันจะเป็นการผสมผสานของการเต้นทั้งสองสไตล์ จากการลีลาศที่นิยมเต้นกันตามงานเลี้ยงต่างๆ กลายมาเป็นกีฬาลีลาศที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทย กีฬาลีลาศฝากผลงานและลีลาไว้ให้ต่างชาติเป็นที่ประจักษ์ว่า นักกีฬาลีลาศของไทยมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดดังผลงานที่ปรากฏ